เมนูที่แนนพาทำในวันนี้นะคะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ ใช้น้ำไซรัปแมคคาเดเมียของลองบีชต่อแก้วนะคะ ปริมาณกี่ มิลลิลิตร ค่ะ
มาต่อกันที่คลิปแจกไซรัปแมคคาเดเมียกันนะคะ มีผู้ร่วมกิจกรรมทั้งหมด หก ท่านนะคะ รายชื่อดังนี้นะคะ มาดูพร้อมๆกันเลยนะคะว่าไซรัปแมคคาเดเมียขวดแรกนะคะ จะเป็นของใคร ไปเลยค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เริ่มค่ะ ไซรัปแมคคาเดเมียขวดแรกนะคะ ก็จะเป็นของคุณข้าวปั้นนะคะ ยินดีด้วยนะคะ มาต่อกันที่ขวดที่สองนะคะ เริ่มค่ะ และไซรัปขวดที่สองนะคะ ก็จะเป็นของคุณอนุวัฒน์นะคะ ผู้โชคดีทั้งสองท่านนะคะ รบกวนส่งชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ inbox ไปที่เพจแนนวิลาวันด้วยนะคะ มีค่าส่งบ้านละ ห้าสิบ บาทนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ร่วมกิจกรรมกับแนน ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ